สวัสดีครับพี่น้องหากินแบบบ้านๆครับผม วันนี้พาพี่น้องมาดักหนูนะครับ กะวันนี้ผมเอาสกายแล็บนี่ครับผมสกายแล็บเฮา10หลัง เนี่ยครับผมไม้ด้านหลังเฮานี่แหละ ผม เห็นมันมีหนูมาขวดใหม่ๆเลยนะครับผมมาขวดมาอยู่ใหม่ผมก็เลยว่า สิเอาสกายแล็บเนี่ยครับพ่วงสกายแล็บนี่ครับผม พ่วงยางดีด มาจัดการมันครับมื้อนี้ว่าสิเป็นจังไดเนาะ กะ คลองมันก็บ่หลายนะครับเหมือนคล้ายๆมันเพิ่งมาอยู่ใหม่เห็นมันขวดใหม่ๆแล้วเพราะว่ามันเป็นไม้เก่าเนาะแต่ว่า มันมีฮอยหนูมาขวดใหม่ๆเลย กะ คลองกับผึ้งแล่นใหม่ๆ มื้อนี้ก็เลยว่านี่ครับผมเอาสิจัดการโดยสกายแล็บ เอามาดักหนูลองเบิ่งว่าสิเป็นจังไดนะครับผม นี่ครับผมหมายอยู่ด้านหลังผมเลยครับผมไปครับผมไปใส่หนูไปลุยนำกันครับ ไปครับ โอ้ย ลมพัดหมวกปลิว ลมแห้งไรพี่น้อง นี่ครับผม มากับสมุน นอนถ่ายนี่แหละมากวน ลมแห้งครับ พัดจนหมวกปลิว นี่ครับมันมาขวดใหม่ๆอยู่เลยพี่น้อง ใหม่ๆ ขวด ฮอยขวดใหม่ๆอยู่ครับ ไม่ ฮอยมันแล่นพี่น้อง เดี๋ยวใส่มันทีหลังนึงนะครับ เรียบร้อยครับ ครับผม จัดไว้ คลองนี่แหละ นี่มันแล่นอยู่นี่ พี่น้อง คลองนี่แบบ แล่นดีอยู่เด้พี่น้อง แล่นไปนี่ มันเปิดขึ้นไปหามัน จัดนี่อีกหลังหนึ่งครับ ร้อยหนึ่งหลังครับ ลั่นไวๆเลยพี่น้อง หนูผ่านก่อนจังลั่น เรียบร้อยอีกหนึ่งหลังครับ ลมพัดมา <laughs> หมวกปลิวตลอดเลย พี่น้องเดี๋ยวผมจะขออนุญาตพี่น้องใส่ไปเรื่อยๆนะครับ ถามมาลุ้นมาเบิ่งผลงานครับผม มันล่มเนาะพี่น้องล่มแห้งอีหลี ผมใส่ไปน้ำมือเลย ให้จังถามมาลุ้นกันนะครับ สวัสดีครับพี่น้องสวัสดี ตอนเช้ากันครับผมสกายแลบเฮาเป็นจังไดพี่ ทำงานบ่ สกายแลบบ่ทำงาน บ่ทำงานใส่ไว้บ่ได้เด้พี่น้องยางมันสิตาย บ่คือบ่วงลวดเด้ ทำงานก็เก็บกู้นะครับ ก็คือ ตั้งจกโกจะแก่คือเก่าพี่น้อง โอ้ย หลังข้างหน้าเอาแล้วครับผม พี่น้อง ใส่ไว้จากนี้ ไปพุ่นครับเห็นบ่ครับ โอ้บ่ธรรมดาครับผม ปุ๊บบ่ธรรมดาครับตัวนี้ เต็ม เต็มการข้อเลยครับ โอ้ตัวใหญ่ครับ เต็มก้านคอ สวยๆครับ มาแล้วครับผมนี่ เตรียมแรกเต็มก้านคอครับโอ้ เต็มก้านคอ ตัวนี้ก็ มอลันครับ โอ้โหน้อง โอ้ย เอาอีกแล้วครับ เต็มก้านคออีกแล้วพี่น้อง เต็มก้านคออีกแล้ว นี่ครับผม เต็มก้านคออีกแล้วโอ้ โอ้โหสวยๆครับ เต็มก้านคอ เต็มก้านคออีกแล้วครับ รวมกันไว้สักก่อน นี่ครับสองเลยครับพี่น้อง สองแล้วทางนี้มุมผ่าน โอ้ย อันนี้บอ ลันสองนะพี่น้อง สรุปลันสองหลัง ลันสองหลังได้สองแต้มนะครับผม นี่สกายแล็บเฮานี่ ขอให้พลาดนะครับ <laughs> ได้ทุกรุ่นครับ นี่พี่น้อง นี่ครับผมผลงานเฮาเนาะ สองตัวสวยๆนะครับ จัดจากสกายแลบเลย อ้วนพี่ตุมะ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 พี่น้อง นี่ครับผม สองผลงานจากสกายแลบนะครับผม ใส่ไว้กับ 10หลังนี่แหละพี่น้องเอ้ย กับ เห็นมันขวดใหม่ๆเนาะก็มาจัดลองเบิ่งครับพี่น้องเพราะบางเทื่อคันเราใส่บ่วงลวดได้หลายเทื่อมันก็สิลึงนะ <coughs> ห้อยเขาเจ้าใส่กันหลายอยู่ ครับ เราก็เลยจัดแบบสกายแลบเนาะครับผม <coughs> โอ้เสียงหาย เพราะว่าไอ้ลวดไอ้สีเขาเอิ้น ไอ้สีเสือกนะมันสิกลมกลืนกับหญ้าเนาะครับผมกับหญ้า <coughs> เพราะอากาศมันเย็นนะครับ <laughs> เราเป็นหวัดเป็นไอ นะครับผม หนูมันก็สิ บ่ได้ระแวงนะครับผมก็สิพอได้ มาถือกับดักเฮานะครับที่เฮาใส่ไว้นี่แหละครับผม เป็นวิธีแบบบ้านๆหาอยู่หากินเห็นหม่องเห็นคลองเฮาก็มาหา ก็พอได้แต้มได้โตอยู่ครับผมเป็นวิธีแบบชาวบ้านเฮานะครับผม ก็ มื้อนี้ก็ลาไปก่อนนะครับผมก็ฝากเป็นกำลังใจหากินแบบบ้านๆฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้กันคือเก่าครับผม คลิปหน้าสิมีหยังก็ทะลุนทาเบิ่งครับมื้อนี้ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ